พิบูลสงคราม อดีตนายกรัฐมนตรีสมัยนั้น จำนวนการสร้างพระ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ เหรียญเนื้อทองคำสร้างจำนวน สองพันห้าร้อย องค์ เหรียญเนื้อนาคสร้างจำนวนน้อยมาก เหรียญเนื้อเงินสร้างจำนวน สองร้อยห้าสิบ องค์ เหรียญเนื้อชินสร้างจำนวน สองล้านสี่แสนสองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ เนื้อผง ดิน สร้างจำนวน สองล้านสี่แสนสองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ เหรียญนิกเกิลสร้างจำนวน สองล้านเหรียญ พระ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ เป็นพระเครื่องที่มีพิธีพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่มากอีกรุ่นหนึ่ง มีพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ ยี่สิบห้า รูป พระคณาจารย์ปลุกเสกพุทธาคม ครบ หนึ่งร้อยแปด รูป พระคณาจารย์ หนึ่งร้อยแปด รูป ซึ่งได้อาราธนามาจากจังหวัดต่างๆ ทั่วประเทศไทย พิบูลสงคราม อดีตนายกรัฐมนตรีสมัยนั้น จำนวนการสร้างพระ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ เหรียญเนื้อทองคำสร้างจำนวน สองพันห้าร้อย องค์ เหรียญเนื้อนาคสร้างจำนวนน้อยมาก เหรียญเนื้อเงินสร้างจำนวน สองร้อยห้าสิบ องค์ เหรียญเนื้อชินสร้างจำนวน สองล้านสี่แสนสองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ เนื้อผง ดิน สร้างจำนวน สองล้านสี่แสนสองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ เหรียญนิกเกิลสร้างจำนวน สองล้านเหรียญ พระ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ เป็นพระเครื่องที่มีพิธีพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่มากอีกรุ่นหนึ่ง มีพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ ยี่สิบห้า รูป พระคณาจารย์ปลุกเสกพุทธาคม ครบ หนึ่งร้อยแปด รูป พระคณาจารย์ หนึ่งร้อยแปด รูป ซึ่งได้อาราธนามาจากจังหวัดต่างๆ ทั่วประเทศไทย พิบูลสงคราม อดีตนายกรัฐมนตรีสมัยนั้น จำนวนการสร้างพระ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ เหรียญเนื้อทองคำสร้างจำนวน สองพันห้าร้อย องค์ เหรียญเนื้อนาคสร้างจำนวนน้อยมาก เหรียญเนื้อเงินสร้างจำนวน สองร้อยห้าสิบ องค์ เหรียญเนื้อชินสร้างจำนวน สองล้านสี่แสนสองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ เนื้อผง ดิน สร้างจำนวน สองล้านสี่แสนสองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ เหรียญนิกเกิลสร้างจำนวน สองล้านเหรียญ พระ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ เป็นพระเครื่องที่มีพิธีพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่มากอีกรุ่นหนึ่ง มีพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ ยี่สิบห้า รูป พระคณาจารย์ปลุกเสกพุทธาคม ครบ หนึ่งร้อยแปด รูป พระคณาจารย์ หนึ่งร้อยแปด รูป ซึ่งได้อาราธนามาจากจังหวัดต่างๆ ทั่วประเทศไทย พิบูลสงคราม อดีตนายกรัฐมนตรีสมัยนั้น จำนวนการสร้างพระ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ เหรียญเนื้อทองคำสร้างจำนวน สองพันห้าร้อย องค์ เหรียญเนื้อนาคสร้างจำนวนน้อยมาก เหรียญเนื้อเงินสร้างจำนวน สองร้อยห้าสิบ องค์ เหรียญเนื้อชินสร้างจำนวน สองล้านสี่แสนสองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ เนื้อผง ดิน สร้างจำนวน สองล้านสี่แสนสองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ เหรียญนิกเกิลสร้างจำนวน สองล้านเหรียญ